วัดถ้ำเขาประทุน
คือวัดถ้ำเขาประทุน
โดยที่ตั้งของวัดถ้ำเขาประทุนนั้นจะอยู่ที่ตำบลเขาน้อย อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง วัดถ้ำเขาประทุนได้ถูกค้นพบในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ จะเป็นเขาที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำล้อมรอบ ลึกประมาณ หกสิบ เมตร จะมีป่าหนาทึบรอบๆบริเวณเขา และมีผลไม้ป่ามากมาย ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระอาจารย์สันติ สันตจิตโต ได้เดินธุดงค์มาพบแล้วเห็นว่าสถานที่แห่งนี้ร่มเย็นเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่ง จึงได้ทำการบูรณะสถานที่ดังกล่าว หลังจากนั้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้มีการสำรวจบริเวณรอบๆถ้ำ และได้พบว่าบริเวณผานั้นมีลมพัดออกมาอย่างต่อเนื่อง จึงได้ค้นพบพื้นที่ข้างในถ้ำว่าเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่ง และผู้คนที่อยู่อาศัยบริเวณรอบๆใกล้เคียงวัด จึงได้มีการช่วยกันขุดดินเข้าไปข้างในถ้ำ และได้ขุดเสร็จในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยความลึกของถ้ำนั้นจะประมาณ เจ็ดสิบห้า เมตร
อืม
บรรยากาศข้างในถ้ำสวยงามมากครับ เป็นธรรมชาติ และนี่แหละครับ